สวัสดีครับผมสันทัศน์ศรีอเนกคลิปนี้เรามาดูวิธีการคัดแม่ไก่ข้อสุดท้ายกันนะครับการคัดแม่ไก่ข้อสุดท้ายก็ต่อเนื่องมาจากคลิปสั้นที่ผมทำไว้นะครับก็คือนานมาแล้วสมัยก่อนผมก็ไม่รู้ว่าคลิปสั้นเขาทำมาเพื่อจุดประสงค์อะไรนะครับก็ลองทำดูนะครับไหนๆจะทำแล้วก็เลยหาหัวข้อที่มันน่าสนใจนะครับแล้วก็นำมาทำดูนะครับก็ปรากฏว่าคนก็เข้าไปดูน้อยนะครับมีผู้เยี่ยมชมคลิปนะครับก็ได้ฝากคำถามไว้นะครับว่าไก่กินน้ำเยอะแล้วมันเกี่ยวยังไงนะครับเขาอยากให้ผมทำวิดีโอมาตอบนะครับตอนนี้ได้กลับมาทำวิดีโอนะครับก็เลยนำเรื่องนี้มาเสนอนะครับเอาแบบถึงแก่นกันไปเลยนะครับคือไก่กินน้ำเยอะโดยรวมก็คืออุณหภูมิภายในร่างกายเขาร้อนนะครับแล้วอุณหภูมิภายในร่างกายเขาร้อนเขาก็จะต้องกินน้ำเข้าไปนะครับเพื่อลดอุณหภูมิภายในในร่างกายของเขานะครับพอกินเข้าไปก็ถ่ายออกมาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับไก่เขาไม่มีต่อมเหงื่อนะครับก็คือไก่เขาไม่สามารถระบายความร้อนทางผิวหนังได้นะครับถ้าเป็นไก่ตัวผู้นะครับเวลาเราเอาไปประชันขันแข่งอะไรมันก็จะสู้ไก่ที่ตัวเย็นกว่าไม่ได้นะครับคือความอดทนเขาก็จะน้อยลงนะครับก็คือเวลาเอาไปซ้อมก็จะเหนื่อยง่ายนะครับเวลาเหนื่อยง่ายแล้วมันก็จะทำให้ไก่หมดสภาพได้ง่ายนะครับแล้วถ้าลักษณะของตัวร้อนจะมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมด้วยนะครับก็คือถ่ายจากแม่ไปสู่ลูกไปสู่หลานนะครับถ้าไก่เราของเราเป็นแบบนั้นนะครับ เวลาถ้าเราทำมาถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็จะรู้สึกเสียดายนะครับจะโละก็ไม่ได้นะครับจะเริ่มใหม่ก็ทำไม่ได้อย่างนี้นะครับก็คือมันจะเป็นข้อเสียในระยะยาวนะครับช่วงนี้ผมกำลังจะเริ่มเพาะไก่ใหม่นะครับผมก็จะนำเอาหลักการคร่าวๆมานำเสนอให้ฟังนะครับก็คือในในเรื่องของไก่ตัวร้อนนี่มันก็จะเกี่ยวข้องกับการฟักด้วยนะครับฟักไข่ร้อนเวลาฟักไข่ร้อนอ่าลูกไก่ที่ออกมาก็จะเป็นตัวเมียนะครับใครชอบไก่ตัวเมียก็ให้เก็บไก่ที่ประเภทกินน้ำเยอะไว้นะครับจะได้ลูกตัวเมียสมใจนะครับส่วนใครไม่ชอบลูกไก่ตัวเมียก็พยายามคัดออกไปนะครับเพราะว่าอาจจะต้องเพิ่มต้นทุนนะครับเพราะว่า ถ้าลูกไก่ออกมาเป็นตัวเมียเยอะเราก็จะมีภาระที่จะต้องเลี้ยงเขาไปด้วยนะครับการฟักของไก่แต่ละตัวมีผลต่อลูกที่ออกมาด้วยนะครับก็คืออย่างเช่นถ้าฟักร้อนก็จะออกมาเป็นตัวเมียเยอะตัวผู้น้อยถ้าฟักอุณหภูมิต่ำไข่อาจจะเสียได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วแม่ไก่ที่ จ่ายลูกดีนะครับ ก็จะฟักที่อุณหภูมิใดอุณหภูมิหนึ่งนะครับ ของผมมันจะเป็นไก่ไทยนะครับ จะเอามาบอกกันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไก่แต่ละสายพันธุ์มันจะอาจจะฟักอุณหภูมิที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้คงต้องลองเอาไปวัดดูเอาเองนะครับ ก็คือที่ผมพูดไม่ใช่ผมนึกเองนะครับ อันนี้มันมีที่มาที่ไปนะครับ คือสมัยก่อนผมใช้ตู้ฟักนะครับ พอฟักไปฟักมาก็เริ่มฟักไม่ออกนะครับ ผมก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าไก่ฟักที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะวัดอุณหภูมิของไก่แต่ละตัวแต่ละตัวแล้วก็จดไว้นะครับ เปรียบเทียบหาค่าเฉลี่ยเพื่อจะมาใช้กับตู้ฟักนะครับ ก็วัดไปวัดมาก็สังเกตได้ว่าไก่แต่ละตัววัดอุณหภูมิออกมาแล้วอุณหภูมิไม่เท่ากันนะครับ บางตัวก็ร้อนบางตัวก็เย็นนะครับ วัดไว้ผมก็จดทิ้งไว้นะครับ พอจดทิ้งไว้สักปีสองปีนะครับ ลูกไก่ก็โตมาเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับ ก็เวลาเอาไปซ้อมดูนะครับ ก็จะมีบางแม่ที่ให้ลูกเก่ง แล้วก็บางแม่ที่ให้ลูกไม่เก่งนะครับ ก็คือในส่วนของแม่ที่ให้ลูกเก่งนะครับ หลายๆตัวจะฟักที่อุณหภูมิเดียวกันนะครับ แล้วแม่ที่ฟักอุณหภูมิสูงนะครับ ลูกก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ อันนี้ผมก็เลยเอามาเป็นหลักที่ใช้ในการคัดแม่ไก่นะครับ ก็คือตัวไหนอุณหภูมิสูงก็โละทิ้งไปก่อนนะครับ เราก็จะมาคัดในส่วนของไก่ที่อุณหภูมิต่ำนะครับ ก็คือไก่ที่อุณหภูมิสูงก็คือจะฟักที่ประมาณ สี่สิบ องศาขึ้นไปนะครับ เพราะอากาศบ้านเราประมาณ สามสิบเจ็ด นะครับ แล้วนับวันอากาศบ้านเราก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาดูไก่ตัวนี้นะครับ ไก่ตัวนี้กินน้ำเยอะนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าเขากินน้ำเยอะเพราะอะไรนะครับ ว่าวันนี้ร้อนหรือเปล่านะครับ ที่เขาอยู่แดดส่องถึงหรือเปล่านะครับ หรือว่าอยู่ในพื้นที่อับหรือเปล่า ช่วงนี้เป็นฤดูอะไรนะครับ ถ้าเป็นฤดูร้อนกินน้ำเยอะมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ผิดปกตินะครับ หรือว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาว หรือเป็นหน้าฝนอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะต้องมาดูไก่ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ อย่างตัวนี้ก็อยู่ที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็กินน้ำไม่เยอะนะครับ อันนี้หมดไปครึ่งหนึ่งนะครับ จริงๆก็ไม่ถึงครึ่งหรอกครับ เพราะว่า กระป๋องมันเทอยู่นะครับ เต็มที่ก็นิดเดียวเองนะครับ ถ้าขังอยู่ด้านในเล้าอย่างนั้นอากาศมันอับมันร้อน ไก่บางตัวก็อาจจะกินน้ำเยอะ มันก็น่าจะเป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตว่าไก่กินน้ำเยอะ กินน้ำน้อยนะครับ จะมาดูแต่น้ำอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องดูองค์ประกอบของสถานที่ฤดูกาลด้วยนะครับ ก็ดูอย่างไก่ตัวนี้นะครับ ก็ถ่ายในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นไก่ที่ตัวใหญ่กว่าตัวที่แล้วนะครับ ยังกินน้ำแค่ครึ่งเดียวเองนะครับ เรามาวัดอุณหภูมิของไก่ฟักกันนะครับ อันนี้เป็นการวัดแบบคร่าวๆนะครับ นะครับ มาดูแม่นี้นะครับ สามเจ็ดจุดสี่นะครับ สามแปดจุดสี่ สามเจ็ดจุดห้านะครับ ทีนี้ สามเจ็ดจุดห้านะครับ จะดูแม่นี้กันนะครับ สามหกจุดเก้านะครับ สามหกจุดเก้า สามหกจุดเก้านะครับ มาดูแม่นี้นะครับ แม่นี้แม่เก่งนะครับ สามเจ็ดจุดสี่นะครับ สามเจ็ดจุดสาม สามเจ็ดจุดสอง ก็ประมาณ สามเจ็ดจุดสาม นะครับ อันนี้เป็นการวัดให้ดูเฉยๆนะครับ การวัดจริงก็คงจะต้องวัดกันอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งผมอาจจะนำมาเสนอภายหลังนะครับ ถ้ามีคนสนใจในเรื่องนี้เยอะๆนะครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องเหมือนกับเรื่องเขาเรียกอะไรความเชื่อส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะครับ สามแปดจุดสาม สามแปดจุดสาม นะครับ จะเห็นไหมครับว่าไก่แต่ละตัวฟักอุณหภูมิไม่เท่ากันนะครับ พอดีช่วงนี้ไก่ฟักเยอะนะครับ ก็เลยสามารถทำให้ดูได้นะครับ แล้วอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ไก่เขาจะฟักไข่ที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด นะครับ สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ผมวัดมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อุณหภูมิของอากาศจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ผมจะวัดอุณหภูมิในช่วงกลางคืนนะครับ ก็มีโอกาสที่ว่าไก่จะฟักอุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบเจ็ด นะครับ เพราะว่าไก่บางตัววัดดูแล้วต่ำกว่า สามสิบเจ็ด ก็แสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือเขาฟักต่ำกว่าอุณหภูมิของอากาศนะครับ ส่วนนี้ก็ต้องโละทิ้งไปนะครับ ส่วนตัวที่ฟักอุณหภูมิสูงๆนะครับ อันนี้ก็ผมเคยวัดได้ สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ก็คือไก่ประเภทนี้จะเป็นไก่แก่หรือว่าไก่อ้วนๆนะครับ ที่ท้องห้อยๆอย่างนั้นนะครับ ก็คือท้องโตๆ ก็คือพวกนี้ฟักลูกออกมา บางทีก็ฟักไม่ออกนะครับ บางทีก็ออกมาตัวสองตัว ในส่วนนี้ผมก็เลยตัดทิ้งไปก่อนนะครับ เพราะว่าในส่วนที่ฟักไข่ที่ สี่สิบ องศานะครับ ส่วนมากพวกนี้จะเป็นไก่ที่กินน้ำเยอะนะครับ ก็เป็นหลักสังเกตง่ายๆนะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องวัดอะไรก็ได้ครับ ดูการกินน้ำของเขานะครับ ผมเคยเอาแม่ไก่ตัวหนึ่งนะครับ ผสมแล้วก็เอาไข่ไปให้อีกแม่หนึ่งฟักนะครับ พอโตขึ้นมาแล้วปรากฏว่าลูกคอกนั้นเก่งนะครับ คราวนี้ผมก็เลยนำแม่ไก่ตัวเนี้ยครับมาผสมอีกรอบหนึ่งแต่คราวนี้ผมให้เขาฟักเองนะครับ พอลูกโตขึ้นมาปรากฏว่าลูกไม่เก่งทีครับ คราวนี้ผมก็เลยนึกอะไรไม่ออกนะครับ ไม่รู้จะอธิบายกับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงนะครับ นึกไปนึกมาผมก็อ๋อสงสัยเป็นที่อุณหภูมิหรือเปล่า ผมก็เลยไปลองวัดอุณหภูมิของแม่ไก่ทั้งสองตัวนี้นะครับ ก็คือตัวแม่ไก่เองอ่ะจะวัดได้ประมาณ สี่สิบ นะครับ ส่วนแม่ไก่อีกตัวนะครับที่เป็นแม่ฟักนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดจุดห้า อะไรประมาณนี้นะครับนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างของไก่สองตัวนี้แล้วนะครับ ก็คือไก่ตัวที่ฟักอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้า ลูกที่ออกมาจะดีกว่าฟักที่อุณหภูมิสูงนะครับ ผมก็เลยใช้การกินน้ำในการตัดสินว่าจะเก็บตัวไหนไว้ แล้วจะไม่เก็บตัวไหนไว้อย่างนี้นะครับ ส่วนอุณหภูมิมันแตกต่างกันแบบนี้มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของไก่ด้วยนะครับ มีในส่วนของขนาดของไข่นะครับ ซึ่งสายพันธุ์ของไก่ขนาดตัวของไก่แล้วก็ขนาดของไข่มันก็จะแปรผันตามกันนะครับ ไก่ตัวเล็กไข่ฟองเล็กมันก็จะฟักอุณหภูมิต่ำนะครับ ไก่ตัวใหญ่ไข่ฟองใหญ่มันก็จะฟักที่อุณหภูมิสูงนะครับ ถ้าเราเอาไข่เล็กไปให้แม่ไก่ที่ฟักอุณหภูมิสูงฟักไข่มันก็จะออกเร็วกว่าปกตินะครับ ส่วนถ้าเราเอาไข่ฟองใหญ่นะครับ ไปให้แม่ไก่ตัวเล็กฟักไข่มันก็จะออกช้านะครับ ผมก็เอาวิธีการคัดไก่แบบง่ายๆนะครับ มาบอกกันนะครับ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีของผมเองนะครับ จะให้แน่เลยนะครับว่าเออสายพันธุ์ของคุณฟักเก่งที่ อุณหภูมิเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ ก็ให้คุณลองวัดอุณหภูมิการฟักของแม่ไก่เก่งของคุณดูนะครับ แล้วคุณก็จะรู้ว่าไก่เก่งของคุณฟักอยู่ที่อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนจบ ชอบก็กดไลค์ สนใจก็กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ถ้าคิดว่าช่องของเราสาระดีมีประโยชน์ ฝากช่วยคลิกโฆษณาให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ